สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำหัวตุ๊กตาแบบง่ายๆกันนะคะ มีวิธีการถักแบบง่ายๆ ที่มือใหม่ก็ฝึกถักได้นะคะ สำหรับตุ๊กตาชิ้นนี้ หัวตุ๊กตาชิ้นนี้นะคะ เป็นหัวตุ๊กตาหมีที่เราจะถักออกมาเป็นชิ้นเดียวกัน เราจะถักแบบก้นหอยนะคะ ให้ได้ชิ้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักก้นหอยอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ในส่วนของที่เราจะมาใส่ตรงจมูกแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ เราก็จะนำมาแปะตรงนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำไหมสีน้ำตาลมาเย็บตรงจมูก แล้วก็ติดลูกปัดสีดำเป็นดวงตานะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องคล้องไหมนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เอาเข็มโครเชต์ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้ ถักโซ่สามครั้งด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำพันนะคะ แทงลงไปควักขึ้นมานะคะ แบบนี้ แล้วก็จะพัน แล้วก็จะดึงรวบมาแบบนี้เลย อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่สองเราก็ทำเหมือนกันค่ะ พัน แล้วก็แทงลงไป ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือครั้งที่สอง เราจะทำทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ ในวงตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยสามารถดึงได้นะคะ แล้วเมื่อเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ใครจะทำ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะทำใหญ่ยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็จะมาถักส่วนของหูตรงนี้นะคะ โดยการถักต่อไปเลยนะคะ เราก็จบแถว ปิดแถวนะคะ โดยการแทงลงไปตรงโซ่นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไปแล้วก็แทงลงไปในช่องถัดไปนะคะ เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาทะลุมาเลยหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงช่องเดิมนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ พันค่ะ แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ อันนี้คือได้ครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปครั้งที่สองเราก็พันนะคะ แล้วก็แทงลงไปในช่องถัดไป แล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็พัน แล้วก็ทะลุออกมาสองห่วงแบบนี้นะคะ จะได้สองห่วงนี้ เราพันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปครั้งที่สามเราก็พันนะคะ แล้วก็แทงลงไปในช่องถัดไปนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม ดึงมาเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่องถัดไปแล้วก็แทงลงไปนะคะแล้วก็ดึง ขึ้นมาทะลุมาเลย แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หูตุ๊กตาแบบนี้นะคะหนึ่งข้างแล้วนะคะ หลังจากนั้น เราก็ แทงลงไปในช่องถัดไปนะคะเกี่ยวไหมดึงขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งนะคะทำไปทำสองครั้งนะคะแทงลงไปดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันสองช่องมันก็จะได้มีช่องว่างตรงนี้นะคะ ช่องถัดไปแล้วก็แทงลงไปนะคะเกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงช่องเดิมเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พันแล้วก็ดึงมาแบบนี้ ต่อไปก็คือพันแล้วก็แทงลงไปในช่องถัดไปดึงขึ้นมา พันนะคะ ทะลุมาสองอันแบบนี้แล้วก็พัน ก็อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะคะ ช่องถัดไปเราก็พันนะคะแล้วก็แทงลงไปในช่องถัดไปแล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา เราก็พัน ดึงทะลุมาเลยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็แทงลงไปตรงช่องเดิมนะคะเกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะได้หู ตุ๊กตาหมี สองข้างออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อเราได้ชิ้นนี้ออกมาแล้วนะคะ เราก็ ดึงออกมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ ร้อยไหมเก็บเข้าไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะ นำตัวนี้นะคะ มาติดตรงจมูกวิธีการถักก็เหมือนวิธีการถักก้นหอยตรงที่เริ่มเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้เราจะถักโซ่แค่หนึ่งครั้งนะคะแล้วเราก็จะพันควักแบบนั้นประมาณหกครั้ง หกเจ็ด ครั้งด้วยกันนะคะเราก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ เสร็จหลังจากนั้นเราก็นำมาเย็บติดตรงจมูกตรง ส่วน ที่เป็นรูตรงนี้นะคะแต่เราจะปิดประมาณนี้นะคะให้มันลงมาข้างล่างนิดนึงอย่างนี้นะคะ เราไม่ปิดตรงกลางนะคะ เราจะปิดลงมาเหมือนตรงใกล้คางให้มันใกล้คางที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บ นี่นะคะ ค่อยๆเย็บไปนะคะ พยายามแทงให้มันดูแบบไปทางเดียวกันให้มันดูลายไปทางเดียวกันนะคะ จะได้ไม่ดูแบบ ขัดๆนะคะ เหมือนเย็บอะไรขวางไว้อะไรเงี้ยนะคะเย็บอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เราจะเย็บไปประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็จะได้แบบนี้ออกมา เดี๋ยวเราค่อยเก็บไหมนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ออกมา หลังจากนั้นให้เรานำไหมสีน้ำตาลนะคะ ร้อยไหมสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ขมวดปมนิดนึงนะคะ แล้วก็ นำมา จากด้านหลังนะคะ แทงลง แทงขึ้นมา ตรงกลางรู ตรงกลางจมูกประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำมาเย็บตรงจมูกประมาณนี้นะคะ เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราเย็บได้ประมาณนี้แล้วนะคะ จมูกประมาณนี้แล้ว เราก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยตัดทีหลัง เก็บทีหลังนะคะ หรือใครตอนทำใครจะเก็บก่อนก็ได้นะคะ เราก็จะนำมา นำตามาใส่ตรงด้านข้างจมูกตรงนี้นะคะ ในการร้อยลูกปัด นี่นะคะ เราจะใส่ตรง ตรงด้านข้างจมูกตรงนี้นะคะ ด้านข้างจมูก นี่นะคะ เราก็ร้อยติด ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้หัวตุ๊กตาหมีออกมา ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ